แพทย์เทวหัตถ์ปีศาจ ตอนที่ 189 เหตุการณ์เกิดขึ้นในเขตชานเมืองของเมืองหลวง ทันทีที่มีได้ยินคำว่า1 ล้านเหรียญเงินเฟิงเฉินหยูก็รู้ทันทีว่านางกำลังเล่นตลกอยู่ นางจ้องเฟิงหยูเฮงและพูดเสียงลอดไรฟันเจ้ากำลังทำสิ่งนี้โดยมีเจตนาใช่ไหมเจ้ารู้ว่าข้ามีตั๋วแลกเงิน1 ล้านเหรียญเงินและเจ้ากำลังทำทุกอย่างเพื่อขโมยมันจากข้าข้าพูดถูกหรือไม่ เฟิงหยูเฮงพยักหน้าและพูดอย่างตรงไปตรงมาถูกต้องถูกต้องทั้งหมดแต่ข้าไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เป็นท่านที่มาหาข้าเอง เฟิงเฉินหยูกัดฟันด้วยความโกรธจนฟันแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่นางจะทำอย่างไรจริงๆแล้วนางเป็นคนที่ขอความช่วยเหลือและนางก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเฟิงหยูเฮง นางทำใจให้สงบแล้วถามว่าไม่ให้เจรจาต่อรองเลยหรือ เฟิงหยูเฮงกล่าวเยาะเย้ยว่าบางคนสับสนหากท่านมียาทำไมท่านมาเจรจากับข้าล่ะ นางจ้องมองที่เฟิงเฉินหยูด้วยสายตาที่โกรธพี่ใหญ่เมื่อเสียเงินอาจป้องกันหายนะได้ท่านเข้าใจแนวคิดนี้หรือไม่ เห็นได้ชัดว่าเฟิงเฉินหยูเข้าใจแต่นางสัญญากับเฟิงจินหยวนไปแล้วแม้ว่าบิดาของนางจะไม่มาหานางและถามเรื่องเงินจากความเข้าใจของนางเกี่ยวกับเขานั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการเขาแค่กำลังคิดว่าควรจะใช้เงินอย่างไรแทน งั้นตรวจดูว่าข้าตั้งครรภ์หรือไม่ก่อนเฟิงเฉินหยูบรรลุข้อสรุปแล้วดูว่าข้าตั้งครรภ์จริงๆก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นใด ได้เฟิงหยูเฮงยื่นมือออกมาส่งมาให้ข้า อะไรเฟิงเฉินหยูตกใจเจ้าต้องการอะไร ตั๋วแลกเงินท่านจะจ่ายเป็นเหรียญเงินหรือไม่มันจะลำบากนิดหน่อยแต่ข้าสามารถส่งบ่าวรับใช้ไปรับเงินที่เรือนท่านพี่ได้นะเจ้าค่ะ ไม่จำเป็นเฟิงเฉินหยูกลอกตาตรวจข้าก่อนแล้วข้าจะให้คนนำเงินมาให้ นางพูดอย่างนี้ขณะเดินไปที่ประตูเมื่อนางเปิดประตูพูดกับยี่หลินก่อนที่ยี่หลินที่จะเดินฝ่าหิมะไป เมื่อนางกลับมาเฟิงหยูเฮงจับมือนางเฟิงเฉินหยูไม่รู้จักว่ามันคืออะไรและโดยปกติแล้วไม่สนใจอะไรมากเกินไป นางพูดกับเฟิงหยูเฮงยี่หลินกลับไปเอาเงินแล้วเจ้าช่วยตรวจข้าได้เลย เฟิงหยูเฮงมอบสิ่งของใส่มือนางเป็นแท่งยาวๆและถ้วยเล็กโปร่งใสนางไม่เคยเห็นมาก่อน เฟิงเฉินหยูถือมันไว้ในมือของนางแล้วรู้สึกแปลกๆอย่างไรก็ตามเมื่อนางได้ยินเฟิงหยูเฮงบอกนางว่าวัตถุสองอย่างนี้มีไว้เพื่ออะไรใบหน้าของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงสดทันทีข้าจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร ทำไมถึงทำไม่ได้เฟิงหยูเฮงสุขใจมากท่านไม่เคยไปห้องน้ำหรือเจ้าคะข้าจะบอกท่านว่านี่เป็นวิธีที่แม่นยำที่สุดในการตรวจสอบว่าท่านตั้งครรภ์หรือเอาไม่เพียงแค่ค่าใช้จ่ายของสองสิ่งนี้ท่านรู้หรือไม่ว่าเท่าไหร่ที่สำคัญกว่านั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถซื้อได้ไม่ว่าท่านจะมีเงินมากแค่ไหน นี่คือสิ่งของหายากจากชาวเปอร์เซียที่ข้าได้มาอย่าทึกทักเอาว่า10,000 เหรียญเงินที่ท่านใช้ไปนั้นเสียเปล่าข้ายังรู้สึกว่าข้าขอน้อยเกินไป เฟิงเฉินหยูตระหนักอีกครั้งว่าไม่มีทางสื่อสารกับเฟิงหยูเฮงสิ่งที่นางยากที่จะพูดก็พูดออกมาอย่างไม่เป็นทางการดูเหมือนว่าเฟิงหยูเฮงจะไม่รู้สึกเขินอายเล็กน้อยหากนางยังคงขี้อายต่อหน้าเฟิงหยูเฮงนางจะเสียหน้ามากกว่าเดิม มันจะเป็นการดีกว่าถ้านางกัดฟันและใช้สิ่งเหล่านี้ทั้งสองวิธีไม่มีใครเห็นนางได้ เฟิงเฉินหยูตัดสินใจและนำสิ่งของติดตัวนางไปในห้องน้ำเมื่อนางกลับมา นางมอบแท่งยาวๆให้กับเฟิงหยูเฮง มีแถบสีแดง2 ขีดเฟิงหยูเฮงยักไหล่การตั้งครรภ์ระยะแรก อะไรนะเฟิงเฉินหยูไม่เข้าใจ นางอธิบายอีกครั้งว่าท่านพี่ตั้งครรภ์สิ่งนี้ยืนยันได้ มันสามารถตรวจสอบได้เช่นนี้หรือ ทำได้เฟิงหยูเฮงพยักหน้าแล้วพูดว่าส่งมือขวาของท่านมาในเมื่อท่านไม่สบายใจข้าจะตรวจชีพจรของท่าน เฟิงเฉินหยูยื่นแขนของนางออกไปอย่างรวดเร็วและเฟิงหยูเฮงวางมืออยู่พักหนึ่งแล้วก็ปล่อยมือไป นางพูดซ้ำหลายคำที่นางพูดก่อนหน้านี้การตั้งครรภ์ระยะแรก เฟิงเฉินหยูถอนหายใจด้วยความสิ้นหวังดูเหมือนว่านางจะต้องตัดสินใจระหว่างอนาคตและความมั่งคั่งของนาง คิดให้ดีนะเฟิงหยูเฮงยืนขึ้นข้าต้องออกไปข้างนอกวันนี้เมื่อตั๋วแลกเงินของท่านมาถึงแล้วให้ส่งไปที่คลังของสำนักงานของมณฑลฉิงอยู่ที่นั่นในวันนี้แค่ส่งให้นางเมื่อนางพูดจบนางก็เปิดประตูแล้วจักไปวังส่วนเข้ามาในห้องอย่างฉับพลันและหยิบเสื้อคลุมให้นางแล้วตามนางออกไปจากลานหน้าบ้านกับหวงซวน เหลือเฟิงเฉินอยู่คนเดียวในห้องสิ่งที่นางเพิ่งใช้ยังคงอยู่บนโต๊ะมันยังคงแสดงเส้นสีแดง2 ขีดอย่างชัดเจน นางไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เฟิงหยูเฮงบอกนางว่ามี2 ขีดแสดงถึงการตั้งครรภ์หากเป็นเพียง1 ขีดนางจะไม่ตั้งครรภ์ นางเชื่อมั่นเฟิงหยูเฮงเพราะสัญญาณของการตั้งครรภ์ค่อนข้างชัดเจนแล้ว นางพยายามระงับความรู้สึกคลื่นไส้อย่างรุนแรงนางนั่งลงพักเมื่อยี่หลินกลับมาถึงและเปิดประตูเฟิงเฉินหยูก็ลุกขึ้นยืนยี่หลินและนางไปที่คลังของเรือนตงเซิง ในเวลานี้เฟิงหยูเฮงมาถึงถนนสายหลักแล้วก่อนหน้านี้หิมะตกหนักมาก ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่รถม้าจะเคลื่อนไปตามถนนสายหลักหากผู้คนต้องการออกไปข้างนอกพวกเขาจะต้องลุยหิมะหลายคนกวาดหิมะออกไปแต่ทุกคนก็กวาดพื้นที่หน้าประตูของตัวเองหลังจากหิมะถูกกวาดทิ้งไว้ด้านข้างกองหิมะเหล่านี้ทำให้ถนนแคบลง เจ้าเมืองได้ส่งคนออกไปกวาดหิมะให้พ้นทางแต่ก็มีกำลังคนไม่เพียงพอในเมืองหลวงที่มีขนาดใหญ่เช่นนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะกวาดหิมะให้พ้นทางอย่างสมบูรณ์ในทันที ยิ่งไปกว่านั้นมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากที่พยายามหาผลประโยชน์และเสนอสิ่งจูงใจพิเศษ ดังนั้นผู้คนที่ส่งโดยเจ้าเมืองทุกคนจึงเสนอบริการให้ครอบครัวเหล่านั้น เมื่อพวกเขามาถึงร้านห้องโถงสมุนไพรด้วยความยากลำบากมากพวกเขาเหงื่อออกในวันที่อากาศเย็นเมื่อผู้คนในห้องโถงสมุนไพรเห็นเฟิงหยูเฮงมาถึงพวกเขาก็รีบไปต้อนรับนางพวกเขาได้รับเสื้อคลุมของนางและพูดว่าเจ้านายมีคนไม่มากที่มาตรวจแต่ก็มี 2-3 คนที่เป็นลมจากภายนอกผู้จัดการร้านวังรับผิดชอบและนำพวกเขาเข้ามาในร้านและดูแลพวกเขาตอนนี้ เฟิงหยูเฮงพยักหน้าเจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นางพูดขณะเดินเข้าห้องโถงด้านนอก นางยกผ้าม่านขึ้นไปที่ห้องโถงด้านในและเห็นคน7 หรือ 8 คนนอนอยู่ข้างในในตอนนี้วังหลินกำลังกับเสมียนร้านกำลังให้ยาต้มแก่คนที่เป็นลมด้วยเตาอั้งโล่ในห้องนั่นทำให้มันอบอุ่นมาก เฟิงหยูเฮงไม่พูดและเดินไปข้างหน้าเพื่อตรวจคนป่วยในบรรดาผู้ที่ป่วยส่วนใหญ่มีอายุมากและเป็นเด็กไม่กี่คนจากภาพรวมจะเห็นได้ว่าพวกเขาเป็นขอทานหิมะจากวันก่อนเป็นหายนะอย่างแท้จริงไม่มีที่ให้พวกเขาหลบซ่อนการเป็นลมบนถนนเป็นเรื่องปกติ เมื่อพวกเขาเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าที่ดูดีมากกำลังตรวจพวกเขาพวกเขาทั้งหมดรู้สึกอายเล็กน้อยเนื่องจากนางยินดีที่จะออกไปข้างนอกและจับข้อมือที่สกปรก วังหลินมองเฟิงหยูเฮงแต่เห็นว่านางไม่ได้พูดอะไรเลยก่อนไปทำงาน ดังนั้นเขาจึงอธิบายให้ทุกคนฟังนี่คือเจ้าของร้านห้องโถงสมุนไพรของเรา นางยังได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้ให้เป็นองค์หญิงแห่งมณฑลจีอันด้วย เมื่อได้ยินเขาพูดแบบนี้ทุกคนรู้สึกชื่นชมเหนือความคาดหมายนี่คือองค์หญิงแห่งมณฑลที่สง่างามแต่นางกำลังตรวจชีพจรของขอทานนี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้แม้ในฝัน วังหลินอธิบายว่าทุกคนสบายใจได้องค์หญิงแห่งมณฑลของเราเก่งเรื่องยามากยารักษาโรคที่มีชื่อเสียงของห้องโถงสมุนไพรสร้างโดยองค์หญิงแห่งมณฑล ในขณะที่วังหลินกำลังอธิบายอยู่เฟิงหยูเฮงตรวจพวกเขาทุกคนหลังจากนั้นนางก็สงบลงเล็กน้อยแม้ว่าพวกเขาจะมีโรคเรื้อรังหลายอย่างที่เกิดจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีของพวกเขาแต่พายุฤดูหนาวนั้นเพียงแต่แช่แข็งและทำให้พวกเขาเป็นลมร้านห้องโถงสมุนไพรดำเนินการช่วยเหลือในเวลาที่เหมาะสมซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่าพวกเขาจะไม่ประสบปัญหาร้ายแรง มากขึ้น นางบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องกังวลเมื่อพวกเจ้ามาที่ร้านห้องโถงสมุนไพรการปฏิบัติต่อพวกเจ้าเป็นหน้าที่ของเราจากนั้นนางมองไปที่เสมียนที่ถือยาหม้อและพยักหน้ายาหม้อเหล่านี้จะกำจัดความหนาวเย็นและทำให้พวกเจ้าอุ่นขึ้นนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทุกคนดื่มมันทั้งหมดจะใช้เวลาไม่เกิน1วันในการฟื้นฟูร่างกาย พวกเขาไม่เข้าใจว่าการปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายหมายถึงอะไรแต่พวกเขารู้ว่าเฟิงอยู่เฮงหมายถึงยานี้ดีมาก ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงรีบดื่มยา ผู้หญิงในวัย50ต้นๆกำลังอุ้มลูกอยู่บนตักของนางนางเช็ดน้ำตานางพูดว่าเมื่อคืนนี้หิมะถล่มกระท่อมที่เราอาศัยอยู่ข้าคิดว่าเราจะไม่สามารถมีชีวิตต่อไปได้ดังนั้นข้าจึงเดินไปที่ถนนเพื่อดูว่ามีบ้านหลังไหนที่ข้าสามารถหลบภัยได้แต่พวกเขาปฏิเสธไม่มีใครจะเปิดประตูมารับเราในวันที่หิมะตกหนักอย่างนี้เราไม่สามารถเดินต่อไปได้อีกบางคนบอกว่าร้านห้องโถงสมุนไพรอยู่ข้างหน้าเจ้านายและเจ้าของร้านต่างก็ใจดีบางทีเราอาจจะรอดได้ที่นั่น ดังนั้นเราจึงเดินมาที่ร้านห้องโถงสมุนไพร เมื่อได้ยินนางพูดแบบนี้คนอื่นก็เริ่มพูดเรื่องราวของพวกเขาเหมือนกันและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่าร้านห้องโถงสมุนไพรเป็นเส้นทางสู่ชีวิตใหม่ เฟิงอยู่เฮงรู้สึกประทับใจมากที่ได้ฟังพวกเขานางยังได้ชมเชยวังหลินอีกด้วย นางรู้ว่านางไม่ได้ทำงานอะไรมากมายในร้านนี้ส่วนใหญ่จัดการโดยวังหลินห้องโถงสมุนไพรมีชื่อเสียงในทุกวันนี้ไม่สามารถแยกออกจากงานที่วังหลินทำวังหลินรู้สึกอายเล็กน้อยที่ได้รับคำชมเขารีบให้เจ้าหน้าที่เพิ่มถ่านลงไปในเตาถ่านเพื่อให้ห้องอุ่นขึ้นเขาบอกกับทุกคนด้วยว่าหิมะข้างนอกหยุดตกแล้วข้าดูแล้วหิมะคงไม่ตกอีกแล้วพวกเจ้าสบายใจได้แม้ว่าร้านห้องโถงสมุนไพรของเราจะไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ตลอดไปแต่อย่างน้อยก็สามารถช่วยเหลือทุกคนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ได้เราจะไม่ยอมให้พวกเจ้าตายหรืออดตายข้างนอกได้ ทุกคนรู้สึกซาบซึ้งวังหลินขอตัวจากนั้นรีบดึงเฟิงอยู่เฮงไปที่ห้องโถงด้านข้าง คุณหนูเราไม่สามารถทำสิ่งนี้ต่อไปได้เหงื่อสามารถมองเห็นได้ที่หน้าผากของเขาแม้ว่ามันจะไม่เป็นที่รู้ว่าเกิดจากความวิตกกังวลหรือจากความร้อนเราสามารถช่วยคน8คนได้แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีถึง80 คน ปริมาณหิมะนี้ได้ปกคลุมเมืองหลวงทั้งหมดจำนวนคนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติมีไม่น้อยหากพวกเขาได้ยินข่าวนี้และกรูกันมาที่ห้องโถงสมุนไพรเราจะไม่สามารถจัดการกับมันได้ ทุกอย่างปกติดีไม่ต้องกังวลเฟิงอยู่เฮงทำท่ายวังซวนและหวงซวนวางถุงกระดาษขนาดใหญ่ที่พวกเขาอุ้มไว้บนโต๊ะข้านำชามาจากคฤหาสน์ไม่จำเป็นต้องต้มในน้ำเจ้าสามารถใส่น้ำร้อนได้เลยไปเตรียมหม้อที่ขนาดใหญ่แล้วต้มน้ำให้มากขึ้น จากนั้นไปหาถ้วยเพิ่มเราจะตั้งกระโจมด้านนอกทางเข้าห้องโถงสมุนไพรเมื่อมีคนมาและผ่านไปมาโดยไม่คำนึงว่าบุคคลประเภทใดมา เราจะมอบชาให้พวกเขาหนึ่งถ้วย ขอรับวังหลินพยักหน้าอย่างนี้คงไม่มีคนมากมายที่จะเป็นลมจากอากาศที่เย็นด้วยการมอบชาร้อนๆข้างนอกจะไม่มีอะไรเร่งรีบที่จะบีบให้เข้าไปในร้านห้องโถงสมุนไพรเขาเห็นด้วยและหยิบกระเป๋า2-3 ใบออกมาเพื่อเตรียม วังซวนไม่มั่นใจและพูดกับหวงซวนไปดูด้วยกันมันจะเป็นการดีที่สุดถ้าจะพูดกับโรงเตี้ยมใกล้ๆเพื่อดูว่าเจ้าสามารถยืมถ้วยได้หรือไม่หากต้องจ่ายเงินไม่มากก็ตกลง หวงซวนพยักหน้าและออกไป ในที่สุดเฟิงหยูเฮงก็สามารถที่จะนั่งลงและหายใจเข้านางเดินลุยหิมะ ดังนั้นนางเหนื่อยมากจริงๆโชคดีที่นี่เป็นหายนะของฤดูหนาวหากนี่คือน้ำท่วมในช่วงฤดูร้อนปัญหาจะยิ่งใหญ่กว่านี้มาก นางจิบชาร้อนๆที่วังซวนใส่ลงไป นางยังกังวลเกี่ยวกับซวนเทียนหมิงและไม่สามารถช่วยได้แต่ถามว่าเจ้าคิดว่าทุกคนจะทำความสะอาดถนนนอกเมืองหลวงเสร็จแล้วหรือไม่ถ้าเราจะไปที่ค่ายทหารด้วยการเดินเท้าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ วังซวนส่ายหัวอย่างไร้จุดหมายไม่จำเป็นต้องคิดว่าจะเดินไปที่นั่นเมื่อหิมะตกหนักมันมีโอกาสมากที่เราจะไปไม่ถึงค่ายทหารแม้ว่าเราจะเดินทางเป็นเวลา3วัน3คืนก็ตามหากสถานการณ์ภายในเมืองหลวงเป็นเช่นนี้จะมีใครสักกี่คนที่กวาดหิมะในเขตชานเมือง เฟิงยูเฮงถอนหายใจนางรู้ว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำได้โดยการกังวลเพียงอย่างเดียว นางรอเพียงไม่กี่วันเพื่อดูว่าหิมะจะละลายลงไปแค่ไหน นางต้องรอรถมาให้สามารถวิ่งบนถนนได้ ในขณะที่ทั้งสองรอให้วังหลินเสร็จสิ้นการเตรียมการของเขาเพื่อส่งชาอุ่นม่านก็ถูกยกขึ้นทันทีและหวงซวนรีบกลับมาใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อเห็นทั้งสองนางพูดอย่างเร่งรีบมีบางอย่างเกิดขึ้นที่แถบชานเมืองเจ้ากะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ